ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เราจะมาแนะนำเรื่อง ล้างไฟล์ขยะนะครับ คอมอืด คอมช้า คอมกินแรม ไปครับ ครับผมไปที่ค้นหา นะครับ พิมพ์เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ตามด้วย T E M P ปิดด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ คลิกเข้าไปครับ
Storyblocks Audio.
อ่าจะเห็นไฟล์ขยะเยอะแยะเลยนะครับ เลือกมาไฟล์ใดไฟล์หนึ่ง คลิกเข้าไปเลือกทั้งหมดกด คอนโทรล A ที่แป้นพิมพ์ Delete ที่แป้นพิมพ์ครับ ขั้นตอนนี้รอแป๊บหนึ่งครับ อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้กด skip ครับ ไฟล์ที่เหลืออยู่มันก็จะเป็นไฟล์ที่จำเป็นต่อการใช้ งาน ถึงขั้นตอนนี้กดปิดได้เลยครับ
Storyblocks Audio.
วันนี้เป็นการแก้ปัญหาคอมกินแรมนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้คอมช้าให้ไปที่ไดรฟ์ C คลิกขวาเลือก Property
Storyblocks Audio.
ครับ ไปที่ General เลือก Disk Clean Up ในส่วนนี้นะครับ สไลด์บาร์ ติ๊กได้ทุกช่องเลยครับ เลือก Clean Up System File เลือกโอเค Delete File ครับรอแป๊บหนึ่ง กดโอเค ครับต่อมาให้เราไปที่ไดรฟ์ D ครับ เหมือนเดิมครับ คลิกขวาเลือก Property
Storyblocks Audio.
General Disk Clean Up ครับ เลือกได้ทุกไฟล์ครับ เลือก Clean Up System File กดโอเคครับ Delete File ครับ ในส่วนนี้รอแป๊บหนึ่ง ครับก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะครับ ก็ลองไปใช้งานดูนะครับ คอมช้า คอมอืด คอมกินแรม ก็ คอมของท่านก็จะได้ใช้งานได้เร็วขึ้น ขอบคุณครับ